สวัสดีครับเอฟ
สวัสดี
ซี ทุกท่านครับวันนี้นะครับอยู่กับคุณชัยไทยประลาตุงอีกแล้วนะวันนี้มีความรู้ดีๆนะครับวันนี้ก็มีทีมงานน้องใหม่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องติ๊กค่ะ
น้องติ๊กเนาะน้องติ๊กวันนี้มาทำงานวันแรกเนาะ
ค่ะ เป็นทำงานวันแรกเลยค่ะ
ฮะก็เป็นไงบ้างความรู้สึกงงไหม
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันแรกแล้วก็เอามาเป็นส่วนประกอบในช่องทางเดี๋ยวเราเราจะถามเรื่องความรู้สึกในการที่กฎหมายของต่างประเทศเป็นไงบ้างนะครับผมเนาะวันนี้เรามีข้อมูลดีๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามบริษัทคุณชัยไทยปราตรงเกี่ยวกับกฎหมายมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์บอกมีลูกกันหนึ่งคนอยู่ที่นั่นสิบห้าปีละบอกว่าคุณชัยคะ ดิฉันถูกสามีเอาเปรียบเพราะว่าสามีมาพบรักใหม่ที่ประเทศไทย
ค่ะ
และต้องการหย่าร้างกับภรรยาที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับผมเนาะอ่าติ๊กดูกล้องนะครับผมอ่าโอเคมีลูกด้วยกันหนึ่งคนคำถามว่าสามีนะครับผมแค่ มีเอกสารหนึ่งฉบับเพื่อให้นะครับภรรยาเซ็นแต่ภรรยาได้ส่งเอกสารนี้มาให้ทางเราผมดูแล้วตรวจสอบแล้วไม่โอเคนะ เราเลยมี เขียนออกมานะครับเมื่อกี้ผมลงไปแล้วนะครับแล้วเราต้องการอธิบายอีกครั้งว่า อะไรเป็นยังไงบ้างสิทธิของคนไทยมีอะไรบ้างเรามากดไลค์กดแชร์ให้บริษัทคุณชัยไทยบาลาตุงได้รับทราบรับรู้และมีความรู้ไปด้วยกันนะครับผมอ่ะ บีสวัสดีครับบี
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ มาให้ความรู้คนไทยอีกแล้วนะครับผมอ่ะมาข้อมูลดีๆเป็นยังไงบ้างอ่ะว่ามาครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะและสำหรับเอ่อวันนี้นะคะมีสาระดีๆความรู้ดีๆเรื่องสามีชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาเจอรักใหม่ที่เมืองไทยนะคะแล้วเขาก็ขอหย่าภรรยาที่คบหากันมา
อ่า ครับผม
สิบห้าปีค่ะ
สิบห้าปีกินอยู่ด้วยกันมีลูกไหม
ใช่ค่ะกินอยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันหนึ่งคนค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุเก้าขวบค่ะ
เก้าขวบเนาะโอเคอายุเก้าขวบแล้วตอนนี้สามีต้องการอะไร
ค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะก็
อ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย
ค่ะ มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
อือ
อายุเก้าขวบ
ครับผม
วันหนึ่งสามีเดินทางมาเที่ยวเมืองไทย
ครับ
แล้วเจอหญิงใหม่
อื
และตัดสินใจจะหย่า
ม ครับ
ไม่ใช่แค่ขอหย่าแต่ขอเสนอเงินก้อนเดียวเพียง
ครับ
สองหมื่นฟรังก์ก็คือ แปดแสนสองหมื่น บาท แลก
เงินสองหมื่นเป๊บนึงนะเงินสองหมื่นก็แปดแสนเท่าไหร่นะ
แปดแสนสองหมื่น บาท
และมีลูกคนหนึ่งด้วย
ค่ะ
และมีข้อเสนอ ฮะมีข้อเสนอยังไม่รับสายนะขอโทษทีนะครับผม นะครับ
ค่ะ
ให้แปดแสนกว่าบาทให้ลูกที่ติดอายุเก้าขวบกับแม่ที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เอาไปที่นี่พอ
ค่ะ
อ่ะอ่านต่อครับ
แลกกับการยอมสละทุกทุกสิทธิ์รวมถึงไม่เรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตร
อืม ติ๊กดูกล้องนะ